ในอดีตไทยคือหนึ่งในผู้นำด้านการผลิตรถยนต์สันดาป แต่ในวันนี้โลกกำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ด้วยคลื่นลูกใหม่อย่างรถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังถาโถมเข้ามา แต่เราจะเป็นเพียงแค่ผู้ใช้ หรือว่าจะคว้าโอกาสครั้งใหญ่จาก เอฟ ดี ไอ สู่การเป็นผู้ผลิตและฐานการส่งออกที่สำคัญและน่าจับตาในอาเซียน
ภาพรวมที่ผ่านมาเนี่ย อี วี หรือ Hybrid ก็ยังอยู่ในขาขึ้น ซึ่งอาจจะไม่ได้เป็นกราฟขึ้นแบบชัน แต่ก็ยังอยู่ในส่วนขาขึ้น ตั้งแต่เริ่มมี อี วี เข้าไปในประเทศไทย เปรียบเทียบกับประเทศที่ประสบความสำเร็จ เราเติบโตมาได้เร็วนโยบายของ อี วี สาม ของภาครัฐที่ว่านำเข้า สอง ปีแรก อีก สอง ปีหลังต้องผลิตชดเชย ก็ทำให้เรามีโรงงานเกิดขึ้นใน สาม ปีที่ผ่านมา แปด โรงงานด้วยกัน ที่ผ่านมาเราส่งรถน้ำมันเนี่ยประมาณ สอง ล้านกว่าคัน แปด โรงงานที่ตั้งในประเทศไทยเนี่ยตั้งเป้าว่าส่งออกไปยุโรป เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถทำโครงการนี้สำเร็จเนี่ยกำลังการผลิต แปด โรงงานประมาณเกือบ ห้าแสน คันต่อปี เราก็จะผลิตเพิ่มขึ้นอีก ห้าแสน คัน on top คนไทยก็จะมีงานทำเพิ่มขึ้น มีการจ้างงานเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าคนไทยมีรายได้เพิ่มขึ้นเนี่ยหนี้ครัวเรือนก็ลดลงโดยปริยาย
在这其中，泰国作为这种啊，我们称为东南亚的底特律啊，东盟汽车的制造中心，应该说泰国政府的三零三零 E V 政策很具有前瞻性和引导性啊。同时呢，我们在泰国也看到了它非常具备高度完善的整个汽车的产业链的一个基础以及人才基础。所以这里面啊，我们最后长安汽车也是基于此呢，选择了泰国作为东盟整个一个市场发展的这种。
การเข้ามาของอุตสาหกรรม อี วี จะช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเศรษฐกิจไทยในระยะยาว และทำให้เศรษฐกิจไทยเติบโตอย่างแข็งแกร่งและยั่งยืนได้อย่างไร วันนี้กรุงเทพธุรกิจจะพาทุกคนไปเจาะลึก insight ในอุตสาหกรรม อี วี ติดตามเรื่องราวได้ใน UOB ASEAN Connect